สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศค่ะกะลงจับปลาค่ะ พี่น้องมื้อนี้ค่ะ มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านค่ะ พี่น้องมาหลายหลายมางานบุญค่ะทั้งหัวหินทั้งใจมาเบิดค่ะก็เลยพามาลงปลานี่ค่ะ ผู้ดีเพิ่นกะเป็นคนหัวเครื่องเนาะค่ะก็เอาใส่ย่าบ่หูเขาเอิ้นอีหยังเนาะค่ะเครื่องดูดน้ำดูดขึ้นไปค่ะ ตอนนี้ปลาบกแล้วค่ะ พี่น้องน้ำบกแล้วค่ะ ที่นี่กับลือผักปอดกันค่ะ พี่น้องผักปอดหรือผักตบชวาเนาะค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะ คนซุ่มเดียวค่ะ พี่น้องมาญาติพี่น้องมาเฮ็ดนะคะ เบิ่งค่ะแรงงานเด็กทั้งนั้นเลยบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆค่ะ ดนๆกลับบ้านเทื่อนึงค่ะ พี่น้องดีใจดีใจมาเจอบรรยากาศแบบนี้ค่ะคุณพ่อผู้นำทีมใหญ่โบกไม้โบกมือให้หน่อย ผู้นำทีมใหญ่นักเฮดลูกหลานมิตรหลานผู้หญิงค่ะ พี่น้องพูดให้วอยเนี่ยนะม่วน <laughs> มีแต่หลานผู้หญิงต่อไปนี่บ่คนลูกเคยก็สแตกโคบๆละที่นี่เพราะว่าในซุ่มในตระกูลนี่มีผู้ชายผู้เดียวผู้อันเสื้อสีน้ำเงินผู้ค่ะกลมๆอยู่นะคือผู้ชายนอกนั้นก็คือหลานสาวเบิดทุกคนค่ะ พี่น้องจักหน่อยผู้บ่าวก็สมาเต็มบ้านละค่ะนี่ค่ะพากันลือผักตบชวาผักปอดอ่ะผู้ตีก็ตีบัดนี้โห <laughs> บรรยากาศ ผู้เย่าเป็นคนถ่ายคลิปเป็นกำลังใจให้ทุกคน <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวสภาพไปเบิ่งไกลๆเดี๋ยวรอให้เพิ่นลื้อผักตบแล้วค่ะ พี่น้องผักตบชวาหรือผักปอดแล้วเรียบร้อยได้สภาพเบิ่งตอนเพิ่นจับปลาเป็นตะมวนตะย่างเลยค่ะคุณนั่งพ่วงค่ะเสื้อสีน้ำเงินกลมๆอยู่นะผู้นั้นคือหัวเรื่องหาปูหาปลาเก่งแห้งกับเขากับน้ำค่ะนั่งพ่วงคุณโอ้ยเก่งทุกอย่างแต่ว่าปลูกผักปลูกหยังจังซี่ก็ได้นะนั่งพ่วงค่ะนี่เราผู้ที่ค้ำอยู่ทั้งบ้านค่ะ พี่น้องผู้ที่ค้ำอาค้ำอาวค้ำพ่อค้ำแม่เบิ่งให้นะคะ แล้วก็มีหยังก็ซอย เดี๋ยวสภาพไปฟังผลนะคะพี่น้องมาเบิ่งอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ โหเด้อค่ะเดี๋ยวพอเราจะได้ ว้ายก้มก้มก้ม เพิ่นโอ้ยปลาคอใหญ่ค่ะบาด เพิ่น <laughs> หมานหมานหมาน ปลาพอเราได้ปลาคอใหญ่ ค่ะ บรรยากาศยามเช้าคือผู้หนึ่งนั่งนึกตะฟัง <laughs> ผู้หนึ่งบ่ลงค่ะ หลานสาว ไม่ใช่หลานสาว จากโคราชจากหัวหิน มา ยังไม่ทันได้เบิดเด้อค่ะ พี่น้องพี่น้องยังไม่ทันได้เบิดอยู่ยังเหลืออยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มางานบุญนะคะ งานบุญวัดหลวงปู่ทองค่ะเพิ่งยกช่อฟ้านะคะ พี่น้องมาเบิ่งหมอลำนำหากันเลยเดี๋ยวมาลงปลานะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะ พี่น้อง อันนี้คือหนองป่านะคะนี่ค่ะ บรรยากาศบ้านทุ่งนานะคะ พี่น้องนี่ค่ะ บรรยากาศทุ่งนา เป็นจังซี่เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห โอ้เก่งจังเลย <laughs> เด็กหน่อยก็จับปลาเป็นพี่น้อง เฮ้ย <laughs> ปลาเก่งเก่ง คุณค่ะ ผู้หนึ่งก็ดึงหัว ผักซอย โอ้ย คุณบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายงูละเอียดนั่น ปลาไหลหนูปลาไหลโอ้โหปลาไหล ไอ้นนท์ละมานปลาไหลให้แล้วไอ้นนท์ ป้าดพี่นนท์เก่งแห้งสู้สู้ คุณพ่อกับหลานชายนี่ล่ะหลานชายผู้เดียวในตระกูล นี่ค่ะ อ้วนก็มู นะคะพี่น้องเดี๋ยว
บอกว่าลูกนี่นี่ออกก่อนจะเป็นไรมันมุด
เอาเด้อค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นรื้อผักปอดออกเบิดก่อนค่ะพี่น้อง ผักตบชวาออกหมด เดี๋ยวจะพามาดูตอนบรรยากาศตอนจับอีกรอบนึงค่ะ หลังจากดูดน้ำแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ย ร่วมแรงร่วมใจ นี่ค่ะ โอ้ บรรยากาศค่ะ สู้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  เป็นกำลังใจให้ <laughs> ลงบ่ได้ค่ะพี่น้อง อยู่ลงตกฝั่ง คุณค่ะ วันนี้เป็นคลิปบรรยากาศแบบพี่ๆน้องๆเด้อค่ะพี่น้อง มาจับปลาค่ะ พี่น้องกันทั้งนั้นทั้งเบิดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาจับปลา เดี๋ยวจะถ่ายคลิปบรรยากาศตอนที่ จับแล้วเรียบร้อยให้เบิ่งนำค่ะ เป็นตะม่วนปะ คุณค่ะ นะคะ เดี๋ยวเพิ่นรื้อผักตบออกอีกก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึง นี่ค่ะ บรรยากาศ หลังจากรื้อผักตบแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ผักตบชวาหรือผักปอดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถึงบรรยากาศตอนจับปลา อุ้ย งูตัวใหญ่แฮงค่ะพี่น้อง พอเพิ่นโยนถิ่ม งู งูค่ะพี่น้อง ลุงเลยแกล้ง ป้า คนสวย คนสวยนี่จับปลาเก่งมากเลยนะ จอย จอย จอยเก่งมากเลยอ่ะ จอยคนหัวหินนี่เก่งมากเลย จับปลาเก่ง นะคะ เสื้อสีน้ำเงิน หมู่ฮักหมู่แพง ลูกป่า <laughs> นี่ค่ะ คนให้กำลังใจ นี่ค่ะ บรรยากาศ
กรุงเทพฯ มาล่ะ ยังเด็ก
นี่ค่ะ ปลาที่จับได้
แหลม แล้วไปให้ตรงแรงบ่นะ
เด็บ
ปลาที่หลายที่ผมนี่ ต้องหลายดิ
ค่ะ พี่น้อง อ้ายแล้วกำลังล้างปลา โอ้ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ไปส่องเบิ่งเมื่อกี้มันบ่ค่อยมีเนาะค่ะ ที่แท้มันอยู่พี้ นี่ค่ะ อ้ายชายละล้าง ปลา ปลาค่อใหญ่ ปลา เออ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ปลาค่อตัวใหญ่เลยค่ะ พี่น้อง นี่แหละเนาะค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศการสระปลาหรือจับปลาแบบบ้านเฮานะคะ พี่น้อง ก็สิบ่มีหยังแล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆ คู่ๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า